สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับวันนี้มีมีดเหน็บปลายบัวชุดใหม่นะครับ ชุดใหม่นี้ขึ้นรูปมาจากแหนบรถสิบล้อนะครับ นี่ครับแหนบรถสิบล้อนานๆจะเข้ามานะครับจริงๆมันแหนบรถยนต์แหนบรถสิบล้อแหนบทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับเหมือนกันหมดไม่ว่าจะเป็นเหล็กดอกจิกรถไฟรางรถไฟแหนบรถไฟ มันอยู่ในเกรดเดียวกันหมดนะครับอยู่ในเกรดเดียวกันหมดเหล็กสปริงพวกนี้ครับ เหล็กสปริงโช้ค อ่าสปริงโช้คแท็กเตอร์สปริงโช้คอ่าแมคโครนะครับอยู่เกรดเดียวกันหมดนะครับ อ่าอยู่เกรดเดียวกันหมดเพราะฉะนั้นเนี่ย มาตรฐานก็เล่นเหล็กแหนบนี่แหละครับหาซื้อง่ายนะครับ ร้านขายของเก่ามีเยอะเลยนะครับมายังราคาเดิมนะครับราคาเดิมสี่ร้อยห้าสิบบาท สี่ร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับ ผลงานช่างยันแหนบแท้นะครับ นี่เหน็บปลายบัวหลังมันจะงงมลงนะครับเหมือนกับดอกบัวนี่เราดูดูตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ เหมือนรูปเหมือนดอกบัวไหมครับ อ่านะครับ ใบมีดยาวโดยประมาณนะครับ สิบสองนิ้วนะครับ ใบกว้างอยู่ที่ สองจุดสี่ นิ้วนะครับสันอยู่ที่ประมาณหกมิลนะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ขนาดเท่ากันทุกเล่มนะครับ ขนาดเท่ากันทุกเล่มจะมีเล่มที่สั้นสุดบวกลบนะครับเดี๋ยวบวกลบเดี๋ยวดูเล่มนี้ เล่มนี้อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเก้า นิ้วนะครับ เล่มนี้ดูเหมือนจะสั้นกว่าเพื่อนนะครับ เล่มนี้อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเจ็ด นิ้วนะครับ สั้นไปแค่ ศูนย์จุดสาม เองนะครับ นี่ครับราคา สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับสนใจทักทายมาได้ครับสวัสดีครับ